สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม ENDzk Tv นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Ranger นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาสุ่ม gacha นะครับ ตอนนี้ผมก็ อ่า ทั้งเดือนหาเพชรได้แค่นี้แหละ เออ ก็จะมาสุ่ม gacha ไอไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันโหลดกันปึ๊บ โอ้ เอาละครับ ก็วันนี้เราก็จะมา เสียงดังจังวะ มาสุ่ม gacha อ่า อะไรอ่ะ เราวันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่ม gacha อีเวนต์เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ ซึ่งตอนนี้มันเหลือเวลาอีก ไม่นานนะ ถึงวันที่ ไหนวะ มันถึงวันไหนไม่รู้อะแต่ตอนนี้ต้องสุ่มแล้วล่ะ ก็ทั้งเดือนนี้ผมหาได้แค่สามร้อย ruby นะครับ ก็ โอเค แล้วก็แล้วก็ตั๋วกาชายี่สิบหกนะ ก็โอเคเราเปิดกาชาเลย เราจะที่ของเรา กดสามครั้งที่สามโอเค ครั้งแรก จะได้ไหมขอละสักตัว ขอให้ได้สองตัว สักตัวขอร้อง ขอร้อง เออ ก็เฮียละ โอเคตัวต่อไป หนึ่ง สอง ขอได้เลย ขอสักตัวสองตัวก็ยังดีนะ คือได้ตัวเดียวก็ยังดี นะ จะได้ตัวอะไร ให้มันได้แบบนี้ เออ จะผ่าน จะผ่านมาตอน เอยกเลิกก่อน สอง สาม ไป หาได้แค่นี้อ่ะเดือนนี้ ขอละสักตัวสักตัว เออ ตัวอะไรฮะ ฮันต้าลีโอนาร์ดมาอยู่ทำไมในนี้วะเฮ้ย โอ้โห หนึ่ง สอง สาม ได้ดีได้ดีได้ดี ขอร้อง เออ เฮ้ย ตัวนี้เหมือนยังไม่เคยได้ฮะหรือเปล่ายังไม่รู้ โอ้โห ครั้งสุดท้ายแล้ว ขอร้อง หนึ่ง สอง สาม Summon the monster ขอละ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  เออ ตัวอะไรวะ <laughs> เดี๋ยว โอเค ต่อไป <sighs> สามร้อย ruby หนึ่ง สอง สาม <laughs> เจ็บตัวจะได้ไหม ขอล่านี้เจ็บขอสักตัว ขอสักตัว โอ้โห เลีโอนาร์ด โอ้โห เซลลี่ยุคหิน เออ ยังไม่เคยได้นี่หว่า โอ้โห บาเบนัส โอ้แกเจ้ารำคาญเออกูรำคาญจริงๆ โอ้บ่าวเลือดร้อน เอ้ย ได้ว่ะเฮ้ย เบนี่มารุ โอ้ เป็นตัวละครที่ชอบมากอ่ะในเรื่องอ่ะ โอ้ สุดยอด เอ้ย ได้จริงว่ะ เอ้ย ได้ว่ะ ตัวที่เท่าไหร่วะ ขออีกสักตัวได้ไหมอ่ะ โอ้ ไม่ได้แล้ว โอ้ เย็ด ได้ตัวหนึ่ง เฮ้ย แล้วได้ตัวที่ไม่ได้เลย ตัวนี้ เดี๋ยวอ่านว่าความสามารถเนี่ย skill เนี้ย ทักษะการสร้างตัวบิน ไดโนเสาร์มีปีก เออ อัญเชิญสิบวิ โอเค เดี๋ยวอาจจะเอามาในทีมอยู่ โอ้โห ตัวนี้ขอ skill เป็นไง ไหวพริบเหรอ ในเนื้อเรื่องสายไหวพริบเหรอ อยากให้เป็นสาย fighter มากกว่า แต่ว่า skill damage อะไรมันเป็นสายไหวพริบจริง อืม ทักษะคือ เผาผลาญให้ศัตรูสร้าง damage ด้านลบ ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสิบวิลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู ทักษะการหลบหลีกของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิ แล้วตัวนี้คือ สร้างความเสียหาย เฮ้ย สร้างความเสียหายต่อ เฮ้ย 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 ตัวนี้สามารถเอาไปลงกิเลสได้นะ อืม ขอดูตัวนี้หน่อยดิ เพิ่มทักษะ เพิ่มการใช้ทักษะ เพิ่มอัตราการหลบหลีก เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ เฮ้ย ตัวนี้ใช้ได้นะ ความเร็วในการเคลื่อนที่ช้า โอ้โห โอเค ก็ถือว่าการสุ่ม gacha ครั้งนี้ประสบความสำเร็จอยู่ ได้ตัวนี้มา โอ้โห คุณผู้ชมครับ หลังจาก อ่า ก็ประสบความสำเร็จ อ่า ได้หนึ่งตัว ก็ใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ